เขาจนแล้วเลยจังให้เอาลง โฮดกันแล้วแห้งแล้ว แล้วแหละ
ผู้ชายมันเต้นมันอยากผู้ชายเก่าแล้วมันเหนียว
ใคร อากูเว้า
แล้วหรือยัง
บ่ย้านบ่ดอก
มันเหมือนความจริงเลยนะ
เห็นนี่จังเบิ่งเด้อ
ไปซื้อทำมันซื้อเขาแท้ไปเองให้ว่าสุฟัง มันซื้อเยอะผู้สาวเก่าเนาะแต่ละสอง แต่มากเขาแห้งแต่เขาหา ไปนอนนำคนอื่นเนาะ มันต้องโทษทั้งสองฝ่ายมันบ่โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันเกิดผิดหน้าเบ้ย ผิดหน้าเนาะเศร้ารุดเลย นั่นเหรอ
ใส่ในแม่พุ่น
ใช่แล้วไอ้โฮส
เอาว่าสิใส่พุ่น
เอาไฟโฮสเลย โฮสแล้วบ่ได้แหว
โหดในใส่ดิ น้ำพืชเฮาบ่เปียกซ้ำ
แต่สิโฮสใหม่อีกรอบนึง โหโฮสน้ำจนเบิดอ่างนึง ยังว่าหมูบ่โฮสโอ้
มาถ่ายคลิปเปิดบ่เว้าอิหยัง มาเบิ่งเซย จับซื่อๆ
แต่สิว่าเพื่อ
เอาก็เว้าตัวเนาะเว้าปลาลุงพังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
แล้วแล้วแล้ว น่าเห็น ลูกใส่ก็ได้ได้ไหมมันสวมสวมให้ออก
อืม
ตั้งใจใส่สวมให้มันสวมผู้ดัง
ฮ้อนเด้
บอกมาหัวหากันนั่น
มีจะกบมะเขือเด้
อืม
งัวไผเกาะอันนั้นงัวเฮาบ่
งัวตัวแม่ได้ดิ หมดอีกบ่
โหตัวเอาใส่ด่างหรือว่า
ใส่ใส่
มันจำบ่เมื่อยหิว
มันบ่ได้มาฮอด
ฮอด
บ่ฮอดนะ
พุ่นนะดึงทั้งพุ่นได้มาโต
มาเปิดใส่อ่าง
มะเขือก็จนเหลืองหมดละ
น้ำเบิดเลย น้ำเบิดอ่างนี่
ดึงสายยางมาเปิด
ไปดึงมันไม่ลอย
เห็นว่าพูดกะเหาะบ่เสียหัดหญ้า หญ้าพักอันนี้หน้าพักสีเลย นี่คือเขา
อืมเอาเอา ยังคือใส่ตะเกิดสูงนั่นน่ะล่ะบ่ลูก บ่สิไปบุญซะบ่คือใส่ตะเกิดสูงนั่นน่ะ <coughs> ขึ้นแต่ส่วนพากันว่าข้าวคั่วล้างถ้วยนึ่งข้าวพี่น้อง กระตุกน้ำน่ะยังคือยายอยู่ล่ะลูกกับจอกน้ำ ผักกะหล่ำน่ะ ต้มใส่มาม่าอีกบ่ หึ มันบ่หนาวบ่เลยเว้ย เรียบร้อย วิทย์ละหัวใดนะ
เอาไปงานมาก แต่ว่ายังมันอึ้งห้อยเลย
ซันดี้ซันดี้ ซันดี้ซันดี้ซันดี้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ซันซันซัน มาพี่ลูกมาพี่ บางทีแดงนะมันจ่อยมันสิตายเลยค่ะ
มาเขาได้ไหม
นี่เขาเย็นเลย
แย่งเขาเล่นยิงเขาก็มาก็ใหม่
ยกให้มาน้ำ ตัวมันเย็นมันเหนียวแห้งกับยกให้มาน้ำลูก
แซ่บ แต่เต้มันแซ่บ เลย
เบิ้งยานปวดเบิ้งหัว
ใช่ยังมาหอม
เจ้าที่ต้นมันน้อยของกินนั่นนะเขาหอมนะ
แซ่บเลย คนหล่อมันก็แซ่บอยู่แต่
นี่แหละ
มันจะแซ่บก็เลยไป คนยังแซ่บนะคนเฮ็ด
ร้อยเอาข้าวให้แม่ดูแม่สิหยาดโบกบางม่วง เอาข้าวมาให้เออนี่ได้ข้าวอยู่แม่เฮ็ดละ
เก่งเลยอ่ะ
ข้าวมาแต่ใส่บาตร โอ้ยเบิร์ดสามร้อย
นอกจากที่อยากใส่ที่กันกันดีเจ
เอามาให้แม่ไหม นี่ท่านผู้ชม
นั่งรถตกเตียง
ยัดโบกม่วง
จ้าเอ้ย
ไม่ไม่ใช่เป็นวัน
แซ่บๆ
เนี่ย แมวนะมันออกมาเลียเลียเลียกินน้ำแล้วมันก็เข้าไป
ไม่ว่าใส่จานใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยเนี่ยมันจังบ่เบิด
เขากันเหนียวไปจัง แล้วเขาเขาก็มาของเศร้านี่
อยู่ขั้นน้องมึงขึ้นไปใส่ป่ะฮัม มาเคลื่อนอ่ะ
หืม หืม มันเบิดคุณเหรอ
มาเล่นปลาเลย
แน่
บักอะไร
อืมพี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวกับสุปมะเขืออยู่เฮือนยายเงิงสามสี่คำ ลงมาหยัดโบกมะม่วง แน่
ไก่ไม่ใช่
ใช่
อืม ที่ซื้อไว้นั่นน่ะนะ
เรื่องเอาไว้ในนั้น ห้ามกะเอาไว้มาเอาลงมาอันนั้น ก็นอนแล้วเพราะกะอาบน้ำหลายโมง
อืม
ไม่อาบน้ำตอนเช้ามันสดชื่นเลย
อืม
ตื่นเขาอาบน้ำตอนเช้าได้ไหม
เออ
อืม
ทุกคนเขาอาบน้ำตอนเช้าได้
อืม
ทำฮะ
เอากล่องไปไก่เขาดูลูก
งาม แห้ง
เออ
ว่าม่วงร้ายหน่วยอยู่ใช่ปะ อร่อย
มองไล่หน่วยนี่นะนี่ไง
แท้แฮมบนเขามือเลย ตื่นมาก็ว่าอยากเขาค่ะ เดี๋ยวก็มาจมเหรียญทองนะ
ตันตัน
ไปซื้ออะไรมากินแฮก ย่างก็กิน
ไก่มันมาอย่าง
เบิ้ลนะบาดไตนี่เบิ้งนะ
ต่อกระพูด
หนังล้างอีกได้
ได้
โอ้ยมันอะไรแล้ว
ได้
มันแม่งแล้ว บอกบอกบอกกินมันแม่งเลย
น่ะน่ะหมาใหญ่ตัว
มันกระซุก
ถ้าขอไอ้เช็ค คอย มาเป็นหมาเพลง นี่แม่บ่บ่แม่แน่นอน
ยังมันอันนั้นจะบ่ มันขาดจะบ่ มันขึ้นบ่หุ่งจะบ่ มันมืด
อือมันมืด
หวาน อ้าย ช่วงปากเลยเด้ น้อยอีหลาก็เงาอีกแล้ว พี่นางสิเมื่ออีกจะมือสิมาคือประทานพี่นางลอย เมื่อไรเมื่อได้สิมาอีก
เมื่อเมื่อได้สิมาอีก
ยังบ่ฮู้
จากทำงานอยู่พื้นทิศหนึ่งมาอยู่พี่ทิศหนึ่ง
คายก็ได้ว่าคายถ่านอันเอาคาน้ำมันลงมาก่อน กวาดถ่านคายแล้วถึงมาแล้วอู้น่ะสูแดดๆซะ
เจ้าก็ไปอยู่พื้นทิศหนึ่งมาอยู่พี่ทิศหนึ่งเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา
ขนาดอยู่ในห่มยังเงาตายล่ะ
ฮ้อนก็ฮ้อน
ตายแหละ ไม่ได้เลยถูกเนาะ ต้องสู้
ได้หกนาที
คือพอบังคับขอให้แขกกับ จกทานเห็ดฐานคล้ายคือกัน ปลูกบักโม่เห็ดฐานคล้าย หาขี้ซี่ใส่เบ็ดกบซื้อนมให้ลูก
หลายอย่างนะคะ
มาก็เลยกินข้าวเขาเห็ดยังมาจูนหรอวะมาเหรอมั้ง เอาเฮ้ยกินมา
อุ๊ย อีแม่
เยอะมันมันอยู่ใน
ไม่สบายดี
เอาเลย ยืนกินข้าว
อืมอืมอืม
เห็นบ่